ดีทุกคน คลิปนี้ป้านาจะมารีวิวเหรียญที่ มี FC ใจดีนำมาให้ป้านาถนะคะ คือเหรียญนี้นะคะป้านาถบอกก่อนว่าปกติแล้วป้านาถจะไม่ได้เล่นไม่ได้แยกนะคะ ไม่แยกไม่ได้เล่นที่ป้านาถได้มาเหรียญนี้ก็จะรวมไปทั้งหมดนะคะป้านาถไม่ได้คัดแยกนะคะ บอกก่อนเลย แต่ แต่อันนี้คือ FC ท่านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเขาคัดไว้นานมากแล้ว เขาเขาไม่ได้ใช้อะไรเขาเสียดายเขาจึงนำมาให้ป้านาถป้านาถก็ให้ส่วนต่างเข้าไปค่ะไม่เยอะนะคะ เพราะป้านาถบอกแล้วว่าป้านาถไม่ได้รับซื้อตอนแรกเขาถามมาแล้วว่าป้านาถรับซื้อไหมราคาเท่าไหร่ป้านาถบอกอ๋อป้านาถไม่ได้แยกนะคะป้านาถก็ให้ราคาปกติ ถ้าเห็นแบบนี้ก็คือเหรียญหนึ่งบาท ตามที่เห็นนะคะหนึ่งบาทนะคะ ด้านหลังจะเป็นเรือหงส์นะคะ แต่เหรียญนี้เขาจะมีความแตกต่างจาก เหรียญปกติคือนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเนี่ยค่ะเขานำมาให้ป้านาถนะคะป้านาถก็ รับไว้ค่ะ แล้วก็ให้ส่วนต่างนิดหน่อย ไม่เยอะนะคะ เพราะป้านาถปกติแล้วป้านาถไม่ได้รับซื้อนะคะอ่าเรามาคุยกันถึงเรื่องเหรียญนะคะ เหรียญนี้นะคะ เหรียญเรือหงส์ค่ะ เหรียญบาทนะคะ
Program complete.
เหรียญกระสาบคิวโปนิเกิลด้านหน้าคือพระบรมรูปนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ เป็นรูปเรือ พระที่นั่งสุพรรณหงส์นะคะ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์พศที่ระบุในเหรียญที่ผลิตนะคะ สองห้าสองศูนย์ค่ะ สองห้าสองศูนย์ ผลิตต่อจากเหรียญครุฑนะคะ เหรียญบาท ขนาดเขาจะเท่ากับเหรียญครุฑค่ะ ขนาดเดียวกันนะคะ เหรียญกระสาบหมุนเวียนพศแรกที่ผลิตก็คือสองห้า สอง สองห้าศูนย์ห้านะคะ สองสี่เก้าสามไม่ไม่ไม่ปรากฏเจอนะคะอ๋อ กระสาบหมุนเวียนเหรียญแรกคือสองพันห้าร้อย สองห้าศูนย์ศูนย์ค่ะ ปีสองพันห้าร้อยนะคะ เหรียญกระสาบหมุนเวียนเหรียญแรกหนึ่งบาทอะนะคะ หนึ่งบาทสองห้าศูนย์ศูนย์นะคะ เหรียญที่สองก็คือสองห้าศูนย์ห้าก็ลักษณะใกล้เคียงคล้ายๆกับสองศูนย์นะคะ แต่ ก็มีหลายบล็อกอีกเช่นกันนะคะ เพราะจำนวนผลิตเขาเยอะมากนะคะ บล็อกเขาจึงจึงใช้ แม่ตราหลายแบบอะค่ะนะคะ ส่วนไม่ใช่หลายแบบนะคะ แบบเดียวกันแต่คือความแตกต่างของแม่ตรานะคะ ไม่สามารถที่จะคือเขา เขา ทำแต่ละบล็อกก็ความแตกต่างก็จะมีนะคะ เหรียญต่อมาก็จะปีสองห้าหนึ่งเจ็ดก็จะเป็นครุฑนะคะ ต่อจากศูนย์ห้าก็จะเป็นครุฑ อันนี้ก็จะต่อจากครุฑนะคะ เหรียญสุพรรณหงส์ปีสอง ห้าสองศูนย์ค่ะ สองห้าสองศูนย์ค่ะ เนื่องจากนะคะ เหรียญกระสาบรุ่นนี้นะคะ ผลิตออกมาเป็นจำนวนมากค่ะ จำนวนมากจริงๆนะคะ ทำให้พบความแตกต่างในแบบแม่ตราหลายแบบมากกว่า ที่ได้แสดงไว้เนี่ยนะคะ มากกว่าที่เห็นนะคะ มากกว่ามากกว่าสองแบบอะค่ะ แต่ที่ชัดเจนนะคะ เห็นได้ชัดนะคะ เปรียบเทียบออกมาได้นะคะ แยกออกมาได้ชัดเจนคือสอง สองรุ่นนี้นะคะ สองบล็อกนี้นะคะ คือที่เราเรียกกันว่าผู้สั้นผู้ยาวนะคะ ผู้สั้นผู้ยาว สองบล็อกจำนวนผลิตนะคะ รวมกันนะคะ ไม่ได้แยก คือทั้งหมดเลยนะคะ จำนวนผลิตทั้งหมดเลย ไม่ ไม่ได้แยกบล็อกไหนนะคะ จำนวนผลิตทั้งหมดนะคะ ห้าร้อยหกล้านสี่แสนหกหมื่นเหรียญนะคะ ห้าร้อย ห้าร้อยหกล้านนะคะ สี่แสนหกหมื่นเหรียญ ห้าร้อยล้าน เพราะฉะนั้น ห้าร้อยล้านเหรียญบล็อกเขาก็จึงต้องเยอะใช่ไหมคะ ต้อง ต้องแม่ตรานะคะ ไม่ใช่บล็อก แม่ตราเขาจึงต้อง ต้องใช้เยอะใช่ไหมคะ ใช้ ใช้แกะแม่ตราใหม่ใช่ไหมคะ ความแตกต่างก็จึงได้เห็นได้ชัดนะคะ อ่ะ บาทที่ บรรณานำเสนออันนี้ที่ ที่บอก เอฟ ซี นำมาให้นี่คือ หงส์ผู้สั้น เนี่ยค่ะ หงส์ผู้สั้น จริงๆ หงส์ผู้สั้นน่ะนะคะ แบบเขาอ่ะจะเหมือน ดูกันเผินๆนะคะ เหมือนกับเหรียญสึกอะค่ะ เหมือนกับ เอ่อ ใช้งานมานานอะดูใหม่หน่อยละกัน อันเนี้ยค่ะ เหมือนกับเขาสึกเห็นไหมคะ เหมือนเขาจาง เหมือนกับ เอ่อ ละลวดลายหายไปหมดแล้ว สึกแบบโล้นๆนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวดูที่ใหม่ๆหน่อยที่ เอ่อ ชัดๆนะคะ เหมือนที่เราใช้มานานแล้ว แล้วลวดลายเขา เขาสึก แล้วจะเหลือแต่ จะเห็นแต่แบบเป็นรูปโล้นๆอะไรเงี้ยนะคะ แต่จริงๆเขาไม่ได้ใช่ ไม่ใช่โล้นนะคะ เขาเป็น บล็อกนี้เอง แบบเขาเป็นแบบนี้เองนะคะ เอ่อ ถ้าส่องจะเห็นรายละเอียดค่ะ ละเอียดเยอะมาก ละเอียด เอ่อ ที่ ที่เรือพระที่นั่งอะนะคะ รายละเอียดเขาจะเยอะมากค่ะ เขาจะละเอียดยิบเลยแหละ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ รายละเอียด ค่ะ เนี่ย แต่เราดูเผินๆใช่ไหมคะ ก็จะเหมือนกับ สึก เหมือนกับสึก จนโล้นอะไรเงี้ยนะ จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ดูเหมือนเกลี้ยงเลยอะเนาะ อ่าจุดสังเกตง่ายๆนะคะเนี่ยแหละค่ะดูที่แบบล้นๆเกลี้ยงๆเหมือนสึกอะค่ะนะคะแต่ที่คนส่วนมากที่จะดูกันนะคะจะดูตรงนี้ใต้คาง จะดูง่ายนะคะเนี่ยค่ะจุดใต้คาง จุดใต้คางตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะจะมีจุดเดียวเล็กๆมองแทบจะไม่เห็นนะคะจุดใต้คางเห็นไหมคะทุกเหรียญจะเป็นเหมือนกันหมด เห็นไหมคะจุดใต้คาง ค่ะแล้วเหรียญเขาก็จะเกลี้ยงจะเกลี้ยงเหมือนเหรียญสึก ค่ะ นะคะจริงๆลายเขามีนะคะลายเขามีไม่ใช่ไม่มีลายนะแต่ด้วยความที่ เขาละเอียดเยอะอะค่ะ ที่จุด ใหญ่ๆที่สังเกตได้ชัดเจนก็คงตรงตรงนี้แหละค่ะตรงลายจุดลายที่เหมือนเกลี้ยงอะค่ะรายละเอียดเขาเยอะนะคะเขาละเอียดนะคะแล้วก็จุดใต้คางเอามาเปรียบเทียบกับเหรียญ หงส์ ผู้ยาวนะคะอันนี้เป็นผู้สั้นผู้ยาวเดี๋ยวกันนะของป้านาถมีอยู่ นี่ค่ะผู้ยาว ผู้ยาวนี้ผ่านใช้น้อยค่ะจริงๆแทบจะไม่ผ่านใช้แหละ เห็นไหมคะลวดลายเขาชัดเจนมากนะคะลายเขาเด่น ลายลึกอะค่ะ อ่ะแล้วมาเปรียบเทียบกัน ระหว่างสองเหรียญจริงๆเหรียญนี้ก็ผ่านใช้น้อยนะคะเห็นไหมคะแว่นทุกอย่างนะคะ ขาแว่นนะคะพระเกศาคือยังชัดเจนอยู่อะค่ะนะคะยังชัดเจนอยู่อะดูดูความชัดเจน ค่ะใกล้เคียงกันเลยนะคะความชัดเจน ความคมชัดค่ะความคมชัดใกล้เคียงกันนะคะ มาดูด้านหลัง ค่ะ เห็นไหมคะจริงๆแล้วความคมชัดเขาใกล้เคียงกันนะคะแต่ แต่บล็อก ผู้สั้นนะคะดูเหมือนจะ ดูเหมือนกับใช้มานานสึกนะคะรายละเอียดจะแทบไม่เห็นไม่เห็นรายละเอียดนะคะส่วน ผู้ยาวนะคะรายละเอียดก็จะชัดเจน เนี่ยค่ะนะคะแล้วจุดใต้คางเห็นไหมคะจุดสังเกตง่ายๆที่ส่วนมากคนส่วนมากเลยจะดูนะคะจุดใต้คางเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มีอยู่สามจุดเห็นไหมคะจุดไข่ปลาตรงนี้ค่ะมีสามจุดเห็นไหมคะส่วนอันนี้ ผู้สั้นมีจุดเดียวนะคะอันนี้คือไม่ได้มีอะไรละค่ะราคาก็ไม่ได้แพงอะไรกันมากมายแต่เพียงแต่เรานะคะนักสะสมเราก็จะหาอะไรเล่นที่หาลูกเล่นนะคะที่สนุกสนานนะคะหาความบันเทิงค่ะ ก็เป็นอะไรที่เราก็มาคัดดูไอ้ผู้สั้นผู้ยาวผู้สั้นเขาบอกหายากจริงเหรอพอเราหาได้เจอเหรียญหนึ่งแล้วก็จะดีใจแล้วก็จะมีความสุขค่ะค่ะแค่นั้นเองนะคะไม่ไม่ได้พิเศษอะไรมากมายนะคะอะไรที่หายาก แล้วพอหาได้นะคะเราเราเราก็สนุกเนาะสนุกกับการค้นหาแล้วก็ค้นค้นหาหาหาก็ก็สนุกอะค่ะพอเราหาได้นะคะเราเจอปุ๊บเราก็จะมีความสุขนะคะนี่แหละค่ะนะคะความสุขของนักสะสมนะคะป้านาจึงนำความสุขมาแบ่งปันนักสะสมนะคะค่ะป้านาขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่กรุณารับชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับการสะสมเนาะนะคะสุขทั้งกายสุขทั้งใจนะคะสวัสดีค่ะ